เอาปะ
ปั๊บ
ฮะ ย่างที่ยังคนเด็ก บ่รู้
ปั๊บ ผู้ใด นี่ดีฮะ
เป็นมีแค่เอาเด้อ
ไอ้อ้าว
<laughs>
แมววะ เออแมวอยู่นั่น
หวังมารับ เรื่องมารับกรรมใช่ไหม
แมวอีหลีติ เออแมว
Marked a location.
Master location มา เคยมีคนมา
เฮ้ยเฮ้ย
แป๊บนึงกูกำลังงงกับของอยู่
ใช่มีคนที่แย่งเก็บของมาบางนึงนี่
หน้าจอกูเป็นยังวะ
ใช่ปะ
สู้เบิ่งกูนะเด้อ
เป็นไร
เห็นปะ หมูมันเป็นแบบล้วนๆว่ะ
มันมันอยากได้เครื่องใหม่บ่น้อง
อย่าว่า แม่นบ่ ย่างไปซื้อเอียงตัวเองไหม
มันเคยเป็นมันเคยเป็น
ไหนวะวะ เดินหน้าว่าไปเอียงบ่ไปเลย
แม่แม่พอ
ไปไสมึงอยู่น้ำกูนี่บักตะ เอาบ่แม่นบักตะ
เอาไฟกันไปก่อน
หัวโอน
เบิ่งไงเด้อกู
เฮ้ย
ไม่มีคนมาทางนี้
ที่เกียจ
มาละมาละมาละ
ขวามา
เชียร์เรากระสุนเบิด
เฮ้ยเฮียไม่น็อก
Help!
ไอ้เหี้ย <laughs> อ๋อกูมีเครื่องคิด
บ่มีชูเป็นของบ่
มีอยู่ลงมาใส่ครับเลย
มียาบ่เนี่ย
นี่อยู่ มันไม่คนขึ้นมาวะ
มียาบ่
นี่อยู่มันไม่คนขึ้นมาครับ
คนขึ้นมาวะ
Watch out!
เราไปใส่
เออ
ฮะ โว้ยไม่โตแล้ว มาสอง
อ๋อโอ้ ยิ่งกูไปใส่เนี่ย
ไปบ่ได้เด้อสู อยู่นี่มันมีคนมา
เอ
อ๋อ้
ย
หนุ่มหนุ่มกับหนุ่มกับรีเกม
ต้องพอผัด
มีอยู่สองบาทเขามาใครมาสี่บาท จะปวดเลือกเรา
เออ
เฮ้ยปอยห้า
กัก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 
มาละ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 
ออกมาแล้ว ตายไปแล้วหนุ่มเอ้ย
เอ๊ะ รู้ว่ามัน
ใจเย็นไปเรียกเกมพึ่งมา
บ้านชุบมีโต
เป็นหยังวะคือล้วนๆวะ บ่ได้ยินกูเนาะเนาะ
Someday มา
ริมน้ำมีโตเด้ บ่
ฮะ
กูไปเห็นมันอยู่ตรงนี้
เครื่องบ้านเครื่องบ้านเครื่องสอง โดนมาแล้ว
เฮ้ยโดดละ
เฮ้ย อีกแล้วสูโทรศัพท์กูเป็นหยังกับบ่หัวมันเนี่ย
เอา
โดดที่ยังโดดที่ยังโดดที่ยัง
เจ็บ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 
ไปริมน้ำปะ
กูเริ่มเริ่มเสียแล้ว
เดี๋ยว นี่สโคปเหลือเหลือเลย เฮ้ย เอ๊ะ โอ้จะมามันเก็บหมดทุกอันเลย
I got supplies.
เหลืออะไรเลย
น้ำน้ำ
เป็นนำ Wi-Fi ก็บ่แม่นนะว่ะ
มันมาแล้วมาแล้ว
Watch out!
หลังต้นไม้
สมุกละเรียนออกละ
Marked a location. Marked a
ก้อนหิน
ก้อนหินก้อนหิน
location.
อยู่กูย่านหลังเลย ลงลงตัวหนึ่งเห็นเนาะ
โอเค
โกดัง
Watch out!
สองตัวขึ้น โกดัง
Watch out!
นะ
ลง
เฮ้ยลังลัง
Watch out!
พี่โตเด้อ
ปอมีตัวหนึ่งบักลังโอนลังโอนตัวหนึ่ง
มันจะมาไหลหลัง
ปอยังไงปอ
เฮ้ยมันเข้าบ้านละ
Help!
อุ้ย โอ้โหย่านจะบ่ได้ลากเนาะ
น็อกน็อกน็อก โอ้ยิ่งไกลว่าอะไรซะด้วย
โทรศัพท์กูล้วนว่ะ
โอ้ มีตัวไกลอยู่
เดี๋ยวตอนคือบอกโอน
แหน่นมซบกันได้นั่นน่ะนม ซบกันได้นั่น
อืมไม่ได้กินเลย กำลังอยู่
โทรศัพท์เป็นหยังหนูคือลวดลาดลวดลาดจังซั่น
หน้าจอโทรศัพท์ล้วนไหม เออ
เอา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  ดึกทิ่มเข้าป่าบ่หนุ่ม
มันมาเรียกไปหนาก็ไม่ได้เลย
ดึกทิ่มเข้าป่าบ่
ไม่หนุ่มมีคนมา
ไม่ขี้คันมาลาดหนุ่มอยู่ โทรศัพท์ทรมานแพงเลยไม่ได้จักคิวนะ
เออ เป็นหยังวะ วิ่งกูอีก
ดูแม่ง
นี่แม่ปอ
จบเป็นหยังวะ
ระเบิดให้เพื่อนนอนอยู่นั่น
มันก็ใช่วะ
เปิดไฟถึงอยู่
มันก็เลี้ยงนี้ได้ตัว ก็หูตัว
เอาอย่างไรแต่มันติดไฟแน่
เปลี่ยนสายชาร์จไม่รู้เป็นน้ำสายชาร์จหรือเปล่าวะ
มีคนยิงรอมัน
อืม
เริ่มเจ็บแล้วปอเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ขึ้นขึ้นขึ้น
เออ
เออ
จะไปเบิ่งหนุ่มต่อ
มาละ
ในเมืองมีอีกเยอะ
คิดว่าอาจจะเป็นน้ำสายชาร์จหรือเปล่าวะเฮ้ยบ่เป็นคือเก่าวะ
แต่กระสุนสิเบิดวะ เบิดก่อนเลย
เอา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  หนูมีคนลงข้างหลัง
เฮ้ยมีคนลง
รถมาข้างหลังครับ หัวคูณหกบ่ปรับสโคปเลยเลย
นี่ไปไป
Help!
อย่า
เมียงวะโทรศัพท์ผม
เฮ้ยมีคนอุดมา
บอกว่า
Help!
เออ
แม่งเอ้ยชิบหายแล้วปอเดี๋ยวเดี๋ยวปอปอปอมึงเล่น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 
หัวยิ่งตังโดนบ่ไทย
คำมึงก่อน
อันนั้นเด้ เพียบ่ขมอันนี้
เพียวบ่ขมบ่แบบ
บ่ขม
เพียวขมแบบใด
ดีก็มันขม
บ่ที่มันขมอะแม่เราจำบ่ได้
อันนี้บ่ขมอันที่เพิ่นเอามาน่ะมันเป็นดี อันนี้มันเพีย ต้มใส่อันนั้นน่ะ
บ่บ่บ่ ตอนมันบ่ขมแบบใสๆ
เออ
ไม่บีบ่
มันต้องออก
บ่บ่แม่น
ต้นไม้ต้นไม้ปอต้นไม้
คือกัน
ทำไมอ้วนวะ
นั่นน่ะ
Watch out!
เออหลังอุ่น
มุกดาหาร คือมุกดาหารนั่นมันเป็นนั่นเขาเจ้าอั่น เฮ็ดอั่นพูดแหมเนื้อเนื้อเนื้องัวงัวมันติดโรค แล้วเขาเจ้ามาปั่นพูดแหม
ออกซ้ายมาปอออกซ้ายมา
ไป
ต้นไม้เลยตายแล้ววะ
Please recall me.
อ่าน
ขาคนละหกคิวละสองบักนี่
ว่าอุดไฟใหม่ มันมาอยู่นี่
พูนพูนข้างหน้ามึงพูนบักปอพูนแล่นไป บอกอยู่ว่าแล่นอยู่ข้างหน้า ก้อนหินนั่นไหมบัวก้อนเอิร์ธต้นไม้เออ
เดี๋ยว
อ้าว
พูดไปยังอีก
อันนั้นที่โทรไปบอกว่าเจ็บท้อง เปิดโทรศัพท์หลัง
นอกหลังแล้ว
ไป
ไปเป็นอยู่ปุ่น ยี่อยู่พี่
เดี๋ยวมาคุณละ คนมาแต่ไสอีกแล้ว
หืม
ชุบกันมั่งเครื่องอ่ะอันนี้มันนอกตัวนึงเฮ้ย
ขาออก เอายังมาดิ
ไกลๆเลย
เออเจ็ดคิวละเอา
บ่มี
เดี๋ยวมีแปดคิวเว้ย
ซึ่งมันเห็นไปใส่
แหมก่อแตกเบิด
มันจะบอกว่าคนเดียวมาเสียบ นี่เด้อ บ่ได้สายมันไงเห็นบ่นั่นน่ะมันสิระเบิดดิน่ะ
เลย
อันนี้ล่ะเนี่ยตัวนี้ล่ะสิระเบิด
เบิด
เออ
เออคันเป็นสายแบบเนี้ยสิบ่เถียงเลยเนี่ย
ไม่ พุ่นไม่พุ่นปอมามันแรงนะพุ่น
Watch out! Watch out!
เห็น
Watch out!
หลังต้นไม้ต้นไม้เดี๋ยวละ เอามาหลัง
ต้นไม้สัญญาณมั้ง
Help!
โอ้
เฮ้ย
เอาป้าโถลูซี่ พองระยะนี่
โอ้ยใส่
ของไปได้บ่นั่นกูบ่ได้อีก พวกไก่แท้ยิ่งน่ะรู้อยู่สี่น่ะ
กูมองว่ามีหรอ
วง
เห็นปะ
Watch out!
ได้อยู่วง
ดูซี่แม่ง
ลูชี่พองระยะนี่
แม่นโพด
ปวดปวดเถอะ
เดินเข้าไปในบ้าน
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
นะแล้วก็ถือสู้สี่อีกกู
Help!
เออเอา
ว่าแล้ว
เอายังมีอีกอยู่
Marked a location.
มันท่านในนอกได้บอกปล่อยยิ่งตัวมันยิ่งมึงนะ
มามามา สิบแปดวิ เดี๋ยวกูไม่เห็นไง
อ้วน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 
เฮ้ยปอหันหลังมา
Help!
อยู่สี่อีกแล้ว
โอ้ยแม่งเอ้ยลูก ปอระเบิดระเบิดไฟมา
นั่งอยู่บนเตียง
บ่เขาก็กินมาเถอะ กูนึกว่าสิกลับไปหาไฟ
ชิบหายละกูเรียนมันสิเลยมึง กูโหด สุดอยู่แล้ว
ปลั๊กไฟไหน นี่ นั่น หมอมันหน่อยแต่สายมันไงเห็นมันน่ะนะ
อย่างไรมึง
นั่นน่ะมันลุกกันด้วย
เฮ้ยนอนอยู่
ศูนย์ละห้าสิบ
บ่ทันได้เปิดด้วยนะ
มันสิขึ้นฟ้อนดอกแม่นน่ะ สิบ่แซ่บ ตกไปเลย เราบ่ได้กินมัน ไข่สองมื้อบ่เฮ็ดเลย
เดี๋ยวอยู่ทางซ้ายเบิ่ง
หรือสองตัว ไหนอยู่ในวงแล่นๆอยู่กลางๆวง <coughs> อืม
นิ่งไว้
ยังได้ใช้เงินได้อยู่
เนาะ เห็นบ่ โอ้ฮ้อน
เฮ้ยรีบมาจากของกับสุนยังว่ามีอยู่
เราได้วันคุณอยู่เด้ ไป หามือก่อนพัน
ในบ้านนั่นแม่นบ่ปอในบ้านหลังใต้อะ
โอ้แม่
เออหลังนั้นน่ะหลังสีฟ้าๆน่ะ บ่แม่นบ่แม่น
จะมองว่า
ดูความสวย เฮ้ย
ขวามาอีกออกขวากันออกขวากัน
อืมอยู่หลังอยู่หลังกำแพง
มันต้องปีนออกขวา
กำแพงบ้านซื้อของ
นกสายเมื่อกี้ ซื้อของดิ ตึม โอ้
โอ้โหมันดึกไฟ
ดูไฟรัดหนาเลย
มันดึกไฟแล้วไฟแล้ว
เฮ้ยเกือบแตก
อ่าอ่ามันจะสิว่า
วงมาวงมาหกวิ
เออมาแล้วพอดีแต่มันอยู่ริมน้ำอะข้านนั่นน่ะ
วัดมันหนอ
ที่เข่งแดงมันคาดอยู่เลย
ทึ่งๆเดี๋ยว ระเบิดได้น้อยเดียว
เช็คเบิ่ง
เอาใส่
สี่คนว่าสิบแพ้สิบหก
Victory belongs to us.
เอ บี บีไอซี โอ้โห